เมนิ่งแม่ เมนิ่งแม่ <laughs> มาถ่ายด้วยเหรอ รถเนอรถเนอ มาครับมา ใกล้แล้วใกล้แล้วมนต์ เนินละ
อ่าไปค่ะ
ครับ แต่ถึงหน้านี้ก็ถึงแล้ว
กาแฟดอกมะลินี่นะ
มืดอะดู
อยู่มอหนึ่งไอ้มัน
<laughs> ครับสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราไลฟ์พิเศษสักหน่อยเนาะ สวัสดีครับพี่อัน วันนี้พาพี่อันมาเที่ยวดอยนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวบนดอยนะครับ ไม่ได้เอาแว่นตามาด้วยต้องขอโทษด้วยนะครับสวัสดีนะครับพี่ วันนี้เรามาเที่ยวบนดอยนะแม่วางเนาะ ครับ บรรยากาศบนดอยนะครับบรรยากาศเช้าบนดอย ครับตอนนี้พักผ่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้อง น้องๆพักผ่อนอยู่ข้างในนะครับ วันนี้เรามาเที่ยว ดอยแม่วางกันเนาะ เรามานั่งที่ร้านกาแฟนะครับ เงินหอมนะครับเงินหอมระดานะร้านกาแฟเงินหอมระดา สวัสดีนะครับ ปูสวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ได้ทักทายใครก็ต้องขอโทษนะครับไม่ได้ใส่แว่นตามาเนาะอายุเยอะก็อย่างนี้แหละ ทำไงได้ นะพามาเที่ยวบนดอยนะครับวันนี้ เรามาเที่ยวบนดอยกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอ มะพร้าวปั่นแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ น้องนิดน้องนิดมาเที่ยวดอยนะน้องนิด อากาศหนาวไหม ก็เย็นนะครับเย็นสบายนะ หมอกด้านหลังนะครับอันนี้เราขึ้นดอยมานะครับเราขึ้นมาดอยเนาะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง ครับไม่ได้เอา ไม่ได้เอาแว่นตามาเดี๋ยวคนแก่ก็อย่างนี้แหละเนาะ พี่ปูสวัสดีครับ ปูหนาวไหมคะ หนาวไหม ตอนนี้ก็เย็นๆนะ <laughs> ปั่นมาเหงื่อท่วมเนาะ ปั่นมาเหงื่อท่วมนะครับเย็นๆสวัสดีครับน้องนิด หนาวมากค่ะใช่ไหม นิดนิดดูดูด้านหลัง เห็นไหมสวยไหมนิด เห็นไหม สวยนะ อยากให้น้องเห็นหน่อย แนะนำที่ อะไรเนี่ย ที่ชมมาก มองไม่เห็นเลยนิด สวยใช่ไหมอ่าอยากให้น้องเห็นเนาะนะ นี่คือด้านหลังนะครับเมื่อกี้เราขึ้นมาตรงเนี้ย ไต่ดอยขึ้นมานะครับ อ่า ขึ้นไปตรงเนี้ยจะเป็นสุด สุดเนินละ อ่าตรงนี้จะเป็นสุดเนินนะครับขึ้นไปสุดสุดเนินละแล้วก็จะลงอีกทีหนึ่งแต่นี้เราอยู่สันเนาะ บรรยากาศเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูด้านสวนนะครับสวนจะสวยหน่อย ครับสวัสดีครับ อ่ามองไม่เห็นซะละน้องหวานหวานสวัสดีจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูสวนเดี๋ยวกันเนาะเดี๋ยวค่อยมามาเอา ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังดีกว่า เนี่ยวันนี้เรามาอย่างนี้นะครับมา ด้วยจักรยาน สวยๆไหมสวยๆทั้งนั้นนะครับ สวัสดีค่ะ สวยเนาะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหนุ่มๆพาไปดูหนุ่มๆพาแรก สาวๆอยู่นู่นนะครับสาวๆอยู่ใกล้หน่อย อันนี้เราอยู่ หนุ่มๆเนาะ โอเคสวยใช่ไหม นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ การปั่นเนาะ นี่คือน้องๆ
นี่ไอ้หนุ่ยไปกันแล้วน่ะ ที่ที่ไปเสกปี้จะรีดน่ะ
น้องๆนะ รอไหมสวยไหม
ที่ไปเอา ปี้จะรีดได้
อ่ะ
เสื้ออีกก็
นะครับบรรยากาศ จะเห็นไหมนะ ดูพี่ใหญ่คนเดียว ก็พอละใช่ไหมโอเคค่ะ นะ วันนั้นบอกว่ามีลูกสาวใช่ไหมจะให้ดูลูกสาว เนี่ยครับนี่ลูกสาว สวยไหมสวยไหม
สวัสดีค่ะ สวยที่สุดในย่านนี้
สวยสวย สวยสวยในย่านนี้นะ บรรยากาศนะครับ โอเค รอรอค่ะรอเลยใช่ไหม เนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับบนดอย วันนี้พามาเที่ยวที่แม่วางนะครับ ที่แม่วางกับ น้องๆกับลูกๆเนาะ <laughs> เรียกว่าลูกๆได้ได้นะ ค่ะ ในบรรยากาศจะแนวเป็นหมอกนะ เป็นหมอก วันนี้แวะมาเที่ยวดอยสักหน่อยนึง หนาว หนาวไหมพี่ไม่หนาวนะครับขึ้นมานี่คือหนึ่งอ่ะท่วมอยู่ ขึ้นมานี่เหงื่อท่วมอยู่นะครับหวาน แต่อยากให้ให้น้องๆเห็นบรรยากาศ ด้านหลังแค่นั้นเองว่าเออสวยไหม สวยขนาดไหนนะ เราอยู่บนดอยเนาะ เราอยู่บนดอย ปกติจะไม่ค่อยขึ้นมานะครับ ก็ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเนาะตรงนี้จะเป็นแม่วางครับ ปางช้างจะอยู่ด้านล่างนะครับปางช้างจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ เราขึ้นมา จากปางช้างขึ้นมานี่ประมาณสักหนึ่งกิโล ครับ สวัสดีนะครับมีน้องนิดเนาะกับน้องหวาน อ่า หวานนฤมลคนอ่างทองนะครับ ครับ ไม่ได้ทักทายใครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้แว่นตาขึ้นมาด้วย พอขึ้นมาถึงแล้วเห็นบรรยากาศสวยก็เลยอยากให้ เห็นบรรยากาศด้วยกัน เป็นหมอกนะหมอกเย็น อุณหภูมิถ้าหาก พักเหนื่อยน่าจะหนาว <laughs> พักเหนื่อยแล้วน่าจะหนาวเนาะ ขอ อะไรนั่นเนี่ย นิด อ๋อขอตัวทานทานข้าวใช่ไหม โอเคค่ะ ใช่น้องนิดไหมนะ <laughs> มองไม่เห็นด้วยนิด นะ สวัสดีครับปูสวัสดีจ้า มารับไปเที่ยว ด้วยพี่ เห็นไหมเมื่อวาน มารับไปเที่ยวด้วยใช่ไหม ไม่เป็นไร อืม หวานอยู่โน่นก็เที่ยวกับอ้ายใหญ่ได้ เนาะ อยู่โน่นก็เที่ยวกับอ้ายใหญ่ได้นะ อ้ายใหญ่พาเที่ยวนะครับ นี่ครับ หมอกเนาะ หมอกตอนเช้า หมอกตอนเช้ากับบรรยากาศน่าเที่ยวนะ น้องๆทานกาแฟ เรารอน้ำปั่น <laughs> เรารอน้ำปั่นนะ อยากให้เห็นนะครับ อยากเห็นบรรยากาศด้วยกันเนาะ นี่แหละบรรยากาศสบายๆนะ วิวสวยมากเลยใช่ไหม ครับ วิวสวยมากเลย <laughs> สวัสดีครับพี่ พี่ออน พี่ออนทองคำใช่ไหม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์นะครับ ไม่รู้ว่าจะกลับตอนกี่โมงนะครับ เก้าโมงไม่รู้จะได้ไลฟ์หรือเปล่า เลยพามาเที่ยวนะครับ อะไรเนี่ย ใจส้มอยู่ไหมคะ ใจส้มอยู่ไหนคะ ใช่ไหมพี่ออน พี่ออน พี่ออนใจส้มนี่คืออะไรเนาะนี่ ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ขอบคุณมากครับ อ๋อ พี่ออน ขอบคุณมากนะครับ อ๋อ เข้า เข้ามาส่งใจส้มเฉยๆใช่ไหม เข้ามาส่งใจส้มเฉยๆใช่ไหม อ่า อ่า ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้พามาเที่ยวบนดอยแม่วางเนาะ ครับ เป็น เป็น ถ้าบอกว่าบนดอยก็ ก็น่าจะใช่นะครับ ให้ดูบรรยากาศสวยๆที่แม่วางเนาะ ครับผม สวัสดีค่ะ ปูสวัสดีครับ ขอบคุณเจ๊ส้มนะครับ ขอบคุณเจ๊ส้มนะ นะ ขอบคุณนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ รับมิตรภาพเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ มองไม่เห็นต้องขอโทษด้วยนะ มองไม่เห็นต้องขอโทษด้วยนะครับ แว่นตาไม่ได้เอามา ไม่ได้เอาแว่นตามาเลยนะครับ คุณตอตี้ตอตังใช่ไหม สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะหวาน อ๋อ น้องขับรถอยู่ใช่ไหม โอเคค่ะ ให้เห็นมัน ไอ้อยากให้พี่ๆน้องๆเห็นบรรยากาศแค่นั้นเองนะครับ ครับ ขึ้น ขึ้นมาแล้วก็อยากให้เห็นบรรยากาศสวยๆแค่นั้นเองนะ ครับ ใหญ่ไลฟ์แป๊บเดียวนะครับแค่อยากให้เห็น แค่แค่อยากให้เห็นใครมาเช้านี่คือโชคดีนะครับใครมาเช้าก็คือโชคดี หนาวไหมคะสมุทรปราการ สมุทรปราการหนาว บนดอยนี้เย็นนะครับเย็นไม่ แต่ว่าหนาวก็ไม่ไม่เชิงนะเย็นเนาะ ครับนี่ครับหมอกบรรยากาศเช้านะ แดดแดด มองไม่เห็นแสงนะครับเห็นแดดนะแต่มองไอ้แดดยังไม่ลงมาเนาะก็ถือว่าเย็น ก็เย็นนะครับ เพราะว่า ปั่นมามันเหงื่อท่วมมันก็เลยรู้สึกว่าร้อนอยู่นะครับพี่ออน ครับ พี่ปูสวัสดีค่ะขอตัวนะคะโอเคครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรครับผม อยากแค่อยากให้เห็นบรรยากาศตอนเช้าๆแค่นั้นเองครับ วันนี้ปั่นมากับน้องๆครับมาเที่ยวแม่วาง อยากให้เห็นบรรยากาศตอนเช้าสักหน่อยแค่นั้นเอง กับความสวยงามเนาะ บรรยากาศกับความสวยงามแค่นั้นเองนะครับ สวัสดีครับ ยายน้อยใช่ไหมอ่านไม่เห็นนะครับต้องขอโทษด้วย ครับ สวัสดีค่ะน้ำอ้อยสวัสดีเจ้า สุขภาพแข็งแรงค่ะสู้ๆขอบคุณมากครับ ครับไม่ได้ทักทายใครก็ต้องขอโทษด้วยนะ นะครับอยากให้เห็นบรรยากาศแค่นั้นเองเนาะ ครับ อยากให้เห็นบรรยากาศ ครับ ครับ ปั่นขึ้นมาก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ มานั่งทานกาแฟบ้างพูดคุยกันบ้างเนาะ นั่งทานกาแฟพูดคุยกันบ้างนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ บรรยากาศอยากให้เห็นบรรยากาศมากกว่านะ อยากให้เห็นบรรยากาศบรรยากาศ เงินหอมนะครับเงินหอม ร้านกาแฟร้านหนึ่งที่อยู่บนดอยนะแม่วางเนาะ ร้านกาแฟร้านหนึ่งที่อยู่บนดอยแม่วาง ใครขึ้นมาแม่วางขึ้นปางช้างนะครับขึ้นมาถึงปางช้างแล้วขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งกิโล น่าจะถึงนะ ครับจากปางช้างแม่วางเนาะ ล่องเรือแม่วางปางช้างแม่วางนะ ใครจะมาเที่ยวแม่วางนะครับก็เชิญมานะครับ มานั่งเล่นที่ร้านกาแฟ เงินหอมได้เนาะ ครับบรรยากาศสวยนะ ไหนก็ได้ครับ <laughs> โอเคครับไลฟ์นี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ไลฟ์เล่นๆนะครับไลฟ์เล่นๆให้ดูบรรยากาศเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย